นี่นี่นี่เดี๋ยวลงเนินเนี้ยก็จะถึงแล้วน่ะ เดินไปทางนู้นอ่ะก็จะถึงบ้านเราแล้วล่ะเอาละ ค่อยๆลงนะ เออ เราชื่อใหม่นะ บ้านพักที่พวกเธอจะไปเนี่ย ก็เป็นบ้านพักของเราเองแหละว่าแต่พวกเธอชื่ออะไรกันบ้างเหรอ
ส่วนเราชื่อมีนานะ บ้านของเราก็อยู่ติดกับมันนี่แหละ เราสองคนเป็นเพื่อนบ้านกันพ่อกับแม่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน เราสองคนก็สนิทกันเหมือนพี่น้องนี่แหละ
ฉันชื่อแก้วนะ จริงๆแล้วบ้านฉันไม่ได้อยู่ตรงจุดจุดนี้หรอก ตรงข้ามเขาไปอีกฟากนึงนุ่น เอาไว้มีโอกาสเนี่ย ฉันพาทุกคนไปเที่ยวบ้านฉันนะ
ส่วนเราชื่อต้นหอมนะ บ้านของเราเองก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่เลยนะ ถ้าหากว่าพวกเธอมีเวลาว่าง อยากไปเที่ยวที่บ้านของฉันไหม ฉันยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะ น้องชายเอมก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านหนูเหมือนกันค่ะ สวัสดีฉันชื่อแหม่มนะ ดีใจด้วยที่ได้มาพบกับเธอ ฉันชอบบรรยากาศที่นี่มันร่มรื่นดีอะเราชื่อลูกปลายินดีด้วยที่ได้รู้จักพวกเธอที่อยู่ที่นี่ ส่วนเราชื่อดาว เราเองก็ชอบการเดินประกวดบนเวทีโตขึ้นฉันฝันอยากจะเป็นนางแบบและนางงาม จะได้แต่งตัวสวยๆ ฉันดีใจนะที่ได้มาเจอพวกเธอในวันนี้ เผื่อวันข้างหน้าฉันเข้าประกวดพวกเธอจะได้มาเชียร์ฉันบ้างไง ฉันดีใจมากๆเลยนะ
ฮันแน่ แสดงว่าการที่ดาวมาเข้าค่ายครั้งเนี้ยต้องการมาหาเสียงพวกเราคุณไปเชียร์ตัวเองในอนาคตใช่ไหม เราชื่อเฟิร์นนะยินดีที่รู้จักกับทุกคนที่นี่ธรรมชาติที่เนี่ยสวยมากๆเลย
ส่วนเราอ่ะ ชื่อจอยนะ เอาจริงเราก็มีน้องชายมาด้วยอ่ะ แต่น้องชายเราเป็นผู้ชายใช่ปะก็อยู่ทางฝั่งผู้ชายนู่นแน่แต่เรารู้ว่าเรามีญาติอยู่ที่นี่นะ แต่ก็เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันอ่ะ แต่เคยมาเป็นครั้งแรกอ่ะ ก็รู้สึกชอบที่นี่มากเลยแหละ
ส่วนเราชื่อใบตองนะ เราเองก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เราชอบธรรมชาติที่นี่ มันดูร่มรื่นดี อากาศก็สดชื่นด้วย
ส่วนเราชื่อนุ่นนะ เราเองก็เคยผ่านมาที่นี่บ่อยเหมือนกันหนูว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีดี แต่ก็แค่ได้ผ่านมาเอง ไม่เคยได้แวะสักครั้งหนึ่งเลย เพราะว่าเราต้องไปเยี่ยมตากับยายที่ปราจีนบุรีนู่นน่ะ
เราชื่อพลอยนะ เราก็ชอบที่นี่เหมือนกัน ไม่เหมือนในกรุงเทพเลยอ่ะ มีแต่ตึกรามบ้านช่อง เดินไปไหนก็ดูรกหูรกตาไปหมด ไม่ปลอดโปร่ง แถมยังมีแต่ควันพิษอยู่ตลอดเวลา แค่ครั้งแรกที่ฉันได้มาที่นี่อะนะ ฉันก็รู้ได้เลยแหละว่า อากาศที่นี่บริสุทธิ์ และบรรยากาศดีสุดๆเลยล่ะ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ยินดีที่ได้รู้จักจ้า
ส่วนอาหารการกินอ่ะ เป็นยังไงบ้างหรอ เพราะว่าพวกเราอ่ะไม่ค่อยคุ้นชินกับอาหารพื้นบ้านอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วง พวกพี่เขาจัดการให้เอง
ใช่ใช่ลูกปลาพูดถูก คนในกรุงอ่ะกินอาหารที่มีสารก่อมะเร็งทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากลัวชะมัดแล้วก็อันตรายด้วยอ่ะ
ไม่ เรายังเดินไปอีกไกลไหมอ่ะ กว่าจะถึงบ้านของเธอ เรากำลังจะหมดแรงแล้วนะ
อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลหรอก เดี๋ยวลงเนินข้างหน้าไปก็ถึงแล้วแหละ นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว นี่คือป้าไหม ป้าฝ้ายแล้วก็ป้าสำลีนะ เราอะอยู่กับป้าสามคน ถ้ารวมเราอะก็น่าเป็นสี่คนนะ ป้าเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ป้าทั้งสามใจดีมากเลย เราอะอยู่กับป้าเหมือนครอบครัวนั่นแหละ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอป้าได้เลยนะ ป้าเราใจดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเด็กๆ ไหนๆก็มากันแล้วเดี๋ยวไปเตรียมอาบน้ำอาบท่ากันเนาะห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังบ้านทางนู้นจ้ะ
ฮัลโหล อุ๊ยอุ๊ยเราลืม นี่คือน้องมอสนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมอส เป็นลูกของป้าไหม ยินดีต้อนรับพี่ๆคนสวยทุกคนนะครับ
เอาละเอาละเด็กๆเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วลูกไปอาบน้ำอาบท่านะคะเดี๋ยวป้าจะไปเตรียมกับข้าวกับปลาไว้คอยอาบน้ำเสร็จเราจะได้มากินข้าวด้วยกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวป้าไหมไปเตรียมที่นอนให้นะขาดตกบกพร่องบอกป้าทั้งสามคนได้เลยคิดว่าเป็นบ้านของตนเองตามสบายนะจ๊ะ
รอน้องมอสด้วยครับแม่
ตามสบายนะคะเด็กๆ คิดว่าเป็นบ้านของตัวเองนะคะ
ตามสบายจ้ะลูก
เอาล่ะเด็กๆ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง นอนหลับฝันดีกันไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณครู เมื่อวานหนูนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ สงสัยหนูจะตื่นเต้น กิจกรรมที่จะทำวันนี้ค่ะ
โอ้ คนอื่นล่ะครับ
สบายดีค่ะครูขาตื่นมาบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ดีจังเลยค่ะ
อืมดีค่ะดี มีคนอื่นเป็นยังไงคะ
คนอื่นเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หลับอะค่ะ เพราะว่าสงสัยหนูคงจะตื่นเต้นกับการร่วมกิจกรรมครั้งนี้มากกว่าค่ะ คงจะเป็นเหมือนมีนาค่ะ
คุณครูคะและเช้านี้พวกหนูจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ พวกหนูจะได้เตรียมตัวค่ะ
มีแน่นอน
คุณครูคะมีกิจกรรมอะไรที่ให้พวกเราไปสัมผัสธรรมชาติรอบๆนี้
มีแน่นอนมีแน่นอนค่ะ
ถ้าหากว่ามีก็ดีเลยค่ะครู หนูจะได้ถ่ายรูปสวยๆไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูค่ะ ที่นี่วิวสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูผู้ชายจัดให้นะลูกนะ
แน่นอน
คุณครูคะหนูชอบเดินทางไกลค่ะยิ่งได้เดินชมธรรมชาติแล้วเนี่ยน่าจะสดชื่นมากๆเลยค่ะ
ดีค่ะลูกดี
เชมคิดว่าถ้าพวกเราแอบไปข้างนอกกันโดยที่ไม่มีคุณครูดูแลมันจะอะไรนะเพราะที่นี่มีเก็บป่ากับเขาทั้งนั้นเลย
ดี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 
ใช่ใช่ใช่ยิ่งตอนกลางคืนนะน่ากลัวกว่าตอนกลางวันอีก
อืมใช่
จริงด้วยถ้าเราออกไปข้างนอกอะออกไปแบบไกลๆแบบไม่มีคุณครูไปด้วยออกไปแบบลำพังออกไปแบบไม่มีใครไปด้วยเลยมันอันตรายนะเพราะว่าพวกเราอ่ะอาจจะหลงป่ากันก็ได้แล้วก็ก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าพวกเราอ่ะอยู่ตรงจุดไหนมันทำให้คนอื่นอ่ะเดือดร้อนกันไปหมดนะ
อ่ะเอาล่ะเอาล่ะเด็กๆทุกคนฟังครูนะคะ คือเราทุกคนได้มีโอกาสมาดูธรรมชาติความสวยงามของที่นี่นะคะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ว่าทีนี้ครูอยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันจำไว้นะคะ ว่าธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยมันก็จะแฝงไปด้วยอันตรายจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น อย่างเช่น อันตรายจากธรรมชาติเอง หรือสัตว์ป่า หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราไม่คุ้นเคย ดังนั้นเนี่ยคุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ เวลาจะออกไปไหนก็แล้วแต่อย่าลืมต้องมาขออนุญาตบอกคุณครูก่อนเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เวลามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เอาล่ะเด็กๆ ทุกคนเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูอยากจะบอกกับพวกเราว่า เราได้มาเที่ยวทัศนศึกษาดูธรรมชาติเนี่ยที่ร่มรื่นสวยงามเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็มีประโยชน์กับพวกเรามากนะคะ แต่ว่าธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยพวกเราอย่าลืมนะคะว่ามันแฝงไปด้วยอันตรายนะคะ ซึ่งอันตรายจากธรรมชาติ อันตรายจาก สัตว์นะคะ แล้วก็อันตรายจากคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักนะคะ อย่างที่น้องชายเอม น้องแนนแล้วก็น้องใบตองพูดเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือต่อไปเนี่ยถ้าพวกเราอยากจะออกไปไหนก็แล้วแต่ห้ามออกไปโดยลำพังนะคะ ต้องมาขออนุญาตคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้ถึงที่จุดนัดหมายก่อน เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งให้พวกเราเป็นกลุ่มๆนะคะ อย่าลืมว่าสำคัญต้องมาขออนุญาตคุณครูก่อนเท่านั้นนะคะ เอาล่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละค่ะ เด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปยังจุดหมายกันค่ะ
ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้เลยค่ะ เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งแล้วเดินตามครูยุพานะคะ
เดินเลยค่ะลูก
แป๊บนึง ตามครูมาครับ
ค่อยๆเดินนะคะเด็กๆ
เด็กๆ เป็นอย่างไรบ้าง เหนื่อยกันหรือยังครับ
เหนื่อย ค่ะคุณครูคะหนูเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็หิวน้ำด้วยครูขาฉันก็เราเริ่มหิวน้ำแม่เลยค่ะครู
โอ้
หนูหิวน้ำเหมือนกันค่ะ อยากกลับไปที่พักแล้วค่ะ
โอ้เด็กๆ ไม่ต้องกังวลค่ะครูก้อยเตรียมน้ำมาเผื่อแล้ว เอาค่ะ
ค่ะ
เอาค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับ เด็กๆ และคุณครู เราพักกันตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าตรงนู้นน่ะอีกนิดนึงก็ถึงที่บ้านเราละ ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่อีกนิดนึงนะครับ เราต้องระวังกันนิดนึง ระยะทางที่เราเดินไปเนี่ยมันจะมีตัวหุบเขาเราห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าเราหลงเข้าไปมันจะเป็นป่าลึก อันตรายสำหรับเด็กๆต้องช่วยกันระวังนะครับ
ได้ยินไหมลูกเด็กๆข้างหลังได้ยินไหมคะ
ต้องระวังนะลูก
โอ้คุณครูค่ะจะกลับกันแล้วเหรอคะเพราะหนูยังสนุกกับการเดินป่าอยู่เลยค่ะ
คุณครูครับเดินอีกนานๆได้ไหมครับที่เนี่ยเย็นสบายดีออกครับ
อันที่จริงก็ไม่เหนื่อยนะครับครูเพราะว่าพวกเราเดินไปดูต้นไม้ดูนู่นดูนี่ก็เพลินดีนะครับ
ธรรมชาติที่นี่สวยกว่าธรรมชาติที่บ้านหนูอีกค่ะ ที่นี่สวยมากเลยค่ะหนูอยากอยู่บรรยากาศที่นี่นานๆเลยค่ะ
แต่หนูว่านะคะเรากลับไปก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะมืดค่ำเดี๋ยวเราจะกลับกันไปไม่ทันนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณครูคะถ้าเกิดหนูเจอกล้วยไม้สวยๆเนี่ยหนูสามารถเก็บกลับไปปลูกที่บ้านได้ไหมคะ
จริงๆอ่ะครูไม่แนะนำดีกว่านะคะเพราะว่ากล้วยไม้บางพันธุ์เนี่ยมันก็เป็นพันธุ์อนุรักษ์ซึ่งเราดูไม่ออกถูกไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเก็บเลยถ้าเราสนใจเรื่องนี้จริงๆต้องศึกษากันก่อนนะคะต้องอย่างละเอียดเนาะโอเคนะคะ
ครูคะหนูเห็นนกน่ารักดีหนูเก็บไปเลี้ยงได้สิคะเพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์สงวนนะคะ
ก็จริงอยู่แต่ว่านกบางพันธุ์อ่ะมันก็มีนะที่เป็นพันธุ์สงวนเป็นเป็นเป็นพันธุ์ที่เขาต้องอนุรักษ์ไว้ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าไปจับดีกว่าและที่สำคัญนะคะนกก็มีพ่อมีแม่เขาถ้าเราจับเขามาเขาก็จะคิดถึงพ่อกับแม่เขาเหมือนกับเวลาที่เราคิดถึงพ่อกับแม่เราเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ งั้นหนูไม่เอาก็ได้ค่ะหนูอยากให้เขาไปหาพ่อกับแม่ของเขาค่ะ
ดีแล้วแหละ
เช่นคิดว่าถ้าเธอเอานกไปเลี้ยงนกคงอดตายก่อนแน่ๆเลย ใช่เลยเราว่าต้องตายแน่ๆ
อืมเด็กพูดก็มีเหตุผล
แล้วก็ไม่ในป่าลึกขนาดนี้จะเจอเสือเจอช้างไหมเนี่ย ชู นี่เธอเข้าในป่าลึกแบบนี้เวลาเขาห้ามพูดถึงสัตว์ใหญ่หรือสัตว์ร้ายมันเท่ากับว่าเธอไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะ นี่อยู่ได้แล้วเรากลัวต้นหอมลูกปลา
ต้นหอมเธอก็เชื่ออะไรไม่เข้าเรื่องมันก็เป็นแค่นิทานหลอกเด็กเราเข้าป่ากันมาตั้งนานไม่เห็นจะมีเลยเจ้าป่าเจ้าเขางมงายไปได้นี่มันยุคไหนแล้วเธอ
ทุกคนหยุด แล้วเงียบ วิ่ง
เออนี่พวกเธอ อยากรู้จังเลยอ่ะโตขึ้นใครอยากเป็นอะไรกันบ้างหรอ
เราอะอยากเป็นนักกีฬายิงปืนนะเราอะค้นคว้าเรื่องปืนอยู่บ่อยๆ
ส่วนเราอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งเราชอบเรื่องการร้องเพลงมากเลยนะ เรามีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ฉันรู้ว่าฉันก็ไม่เหมือนใคร ต่างความคิดและจิตใจ มีความฝันชัดเจน
เรามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกัน คือเธอกับฉันฝันจะบินไป ไปบนดวงดาวนั่นคือจุดหมายเราจะไปพร้อมกัน
ฝันของฉันนั้นมีเธอ
ฝันของเธอก็มีฉัน เราจะก้าวไปด้วยกัน จับมือไว้ เราจะบินไปด้วยกัน สู่ความฝันที่แสนยิ่งใหญ่ รอยยิ้มและกำลังใจ ให้เธอเสมอ เราจะไม่ทิ้งกัน เพราะว่าฉันนั้นเป็นเพื่อนเธอ วันไหนที่ไม่พบเจอ จะคิดถึงกัน ฝันของฉันมีเธอ ฝันของเธอก็มีฉัน เราจะก้าวไปด้วยกัน จับมือไว้ เราจะบินไปด้วยกัน สู่ความฝันที่แสนยิ่งใหญ่ รอยยิ้มและกำลังใจ ให้เธอเสมอ เราจะไม่ทิ้งกัน เพราะว่าฉันนั้นเป็นเพื่อนเธอ วันไหนที่ไม่พบเจอ จะ
ถึงกัน จะคิดถึงกัน เราจะบินไปด้วยกัน สู่ความฝันที่แสนยิ่งใหญ่ รอยยิ้มและกำลังใจ ให้เธอเสมอ ให้เธอเสมอ เราจะไม่ทิ้งกัน เพราะว่าฉันนั้นเป็นเพื่อนเธอ วันไหนที่ไม่พบเธอ จะคิดถึงกัน